เมื่อก่อนเล่นเป็นพ่ออิ่ม เล่นกันไปไม่รู้ที่ไม่รู้ทาง ไม่ หาที่ไม่ได้เพราะเลยไหม
อะไรพี่
ไม่คิดจะหาพูดอะไรมา ถ้าไม่แพงก็ ไม่สนใจจะหาความจริงหรือหาที่กัน จน ผมได้เจอ กับคนที่เขาบอกว่าพี่เนี่ยพี่พี่พระพ่อพระแม่บอก จาโนตบ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ข้างวัดสุทัศน์เลยเนี่ยพระกรุงเทพ ชุดนี้ ชุดนี้แพง
อ่า
ชุดนี้ทุนห้าหมื่นเอาห้าหมื่นสอง
ชุดนี้เอาห้าหมื่นสองครับ
ชุดนี้ห้าหมื่นสอง
อ่า
คาดป้ายแดงมาด้วย
ปิดห้าหมื่นสองคุณอาทวี
โหด ชุดนี้
เดือดจัดไม่ทันนะพี่นะคุณอาทวีได้นะครับห้าหมื่นสองพันบาท
พี่ทวี
อืม
ปู่ทวด
อืม
นี่ และอันเนี้ยยังไม่ตัดปีกด้วย
โอ้โห limited พี่ทวีทีเดียวจบ สุดยอด
หลวงปู่ทวด นี่ ปั๊มหลังหนังสือวัดเอี่ยมวรนุช
โอ้โห
นี่คือหลวงปู่ทวดที่ท็อปสุดของวัดเอี่ยม
ใช่
วัดเอี่ยมยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่
เนี่ยวัตถุมงคลที่แพงที่สุดวัดเอี่ยมวรนุช
ใช่
แล้วมีทั้งแบบยังไม่ตัด
อืม
ลมดำ
อืม
นี่ ผิวไฟ สามองค์นี้ตีไปเลยเอาแบบโหแต่องค์ไม่ตัดปีกนี่พิเศษสุด
อืม
เอาหมื่นห้าพอ อ่ะต่อไป เอาพีสเต็ป นี่ครับ พระชัย วัดสาธุ ตรงประเด็นตรงพื้นที่วิทวีเลย
อืม
พระชัยวัดสาธุปู่รอดบางนวนเสก หมื่นฝบาท ตีหมื่นเดียวพอ สองหมื่นห้า
ฮะ
ขยับเข้าไปเรื่อยๆนะ
โอ้โห
ปิดตาพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่เอาห้าพันพอได้เป็นสามหมื่น ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า พี่ทวีขอโอเคสักสี่ตัวได้ไหม
ขอโอเคสี่ตัวครับ
เมื่อ เมื่อกี้เท่าไหร่นะสามหมื่น
ใช่
ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า ถ้าปู่สุขยังไม่สาแก่ใจ
อืม
เอาพ่อเนียมวัดน้อยอีกองค์หนึ่ง
โอ้โห
นี่พ่อเนียมวัดน้อย
อืม
พิมพ์ถ้ำเสือใหญ่
ใช่
นี่ เนื้อพ่อเนียมเมื่อวานเราก็ได้เห็นกันแล้ว วันนี้เราไปดูซ้ำอีกวันหนึ่ง นี่ครับอันนี้คือพิมพ์มาตรฐานของเขา มีลงหนังสือของท่านพิมพ์ถ้ำเสือใหญ่โอ้ปู่สุของนี้สวย นี่ ปู่สุขสององค์เลยแบงค์ อ่ะนะครับยังไม่จบ
พี่ทวีปิดไว้ต้องกดร้อยโอเค
อ่ะขอให้เรามาดูกันที่องค์นี้
อือหือ
แบงค์ นี่ของตะเคียนนะ
ของตะเคียนใช่พี่ ปูสุกองค์เดียวขอแบ่ง
คลองตะเคียนพิมพ์ใหญ่
โอ้โห เก่ามาก เก่าจริงพี่องค์นี้
ใต้ฐานอุดของ
ใช่ อือหือเก่าจริง โอเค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 
โอ้ เนี่ยคลองตะเคียนพิมพ์ใหญ่เราเจอแต่พิมพ์เล็ก
อืม
องค์แรกในชีวิตที่เห็นนะเนี่ยข้างในเขาใส่ของอุด
ใช่ ตำนานเลยครับดำใหญ่อุด
อ่ะแล้วก็ให้สุดที่องค์นี้ ครับพี่ทวี องค์นี้คือขุนแผนหลวงพ่อลุ่งวัดดอนยายหอม
อืม โอ้โห
เพราะเงินก็มีขุนแผนพิมพ์นี้อันเนี้ยหลวงพ่อลุ่งวัดดอนยายหอม อ้าว นี่ เวลาเขาเหมาเขาเอาเอาจากบ้านมาขายเราก็จะประมาณนี้ ชุดนี้ปิดไปห้าหมื่นก็ปิดไปแสนห้า อ่ะถ่ายรูปส่ง ต่อไป เอากำไรเยอะไม่ได้ด้วย เอาหมื่นสองเอา
เอาหมื่นสอง
อ้าวชุดนี้หมื่นสอง
พี่ธรรมนูญปิด หนึ่งหมื่นสองพัน
อ้าว จะไม่ปิดได้ไงอะแบงค์ ปูเหรียญหนองบัว
โอ้โห
ขุนแผนปูเหรียญ
ใช่
อาจารย์ฟั่น
โอ้โห
นี่
นาคาย
สวยทั้งคู่ทั้งลมดำและ
อืม
ชุบนิกเกิล
ใช่
สองสอง สี่ เบอร์เบอร์ห้าด้วย
ใช่
เก้าพัน นี่ เสือ พร้อมสายสิญจน์ นี่ ถ้าพันเดียวก็หมื่นแล้วใช่ป่ะ
อ่า
เพราะเดิมอีกสามองค์ นางกวักพ่อมุ้ยเลี่ยมทองเดิมจากวัด นางกวักพ่อมุ้ยเลี่ยมทองเดิมจากวัด
อ่า
อันนี้เลี่ยมเดิมนะ
อืม
นี่ ยังไม่พอ เหรียญ ตาแผ่นดิน
ใช่
อีกสองเหรียญใครได้ไป โอเคโอเคผมสามตัว
พี่ธรรมนูญครับ
เนื้อยาจินดามณีพระอุตมะปิดตารุ่นแรก
โอ้โห สุดๆ
ใครได้นะ
พี่ธรรมนูญครับ
อ่ะตะกร้าใส่ให้พี่ธรรมนูญ คุณเห็นไกลๆนู่นไหม
พี่ธรรมนูญหมื่นสอง
หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยอ่ะนี่ของพี่ธรรมนูญ อันนี้หกหมื่นห้า
โอเคโอเคโอเค ชุดนี้หกหมื่นห้า โอ้โห
ผมชอบพ่อปาน
อืม
ขี่เสือขี่สิง
อุ้ย
คู่นี้เพราะอะไรรู้ไหมแบงค์
เพราะอะไรพี่
เพราะคู่นี้เป็นชุดไม่ลงกุ
อืม
อันนี้คือไม่ลงกุนะ อันเนี้ยรับตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดสี่ แล้วที่ไม่ลงกุมักจะชัด
ชัดพี่
อ่า ประกอบกับ องค์นี้ ถ้าคนที่เป็นสายหลวงพ่อโสธรหยิบขึ้นมือจะรู้เลย ไม่อยากจับ นี่ อันนี้ปีไหนครับ
สองพันห้าร้อย ศูนย์แปดศูนย์แปด สองห้าศูนย์แปดสองพันห้าร้อย
ศูนย์แปดกับสองพันห้าร้อยจริงๆอ่ะ ถ้าคุณดูหน้าเป็นอ่ะ คุณจะรู้เลยบางทีไปเจอเลี่ยมทองปิดหลังใช่ไหมล่ะ
อ่า
นิยมที่สุดในกิ่งหลวงพ่อโสธร ก็คือพระกิ่งโสธร นี่หน้าใหญ่ปีสองพันห้าร้อย
นิยมสองพันห้าร้อย
ทีเด็ดของวันนี้ เหรียญพระแก้วมรกต
อืม
นะ สองสี่เจ็ดห้า
โอ้โห
พิธีใหญ่ที่สุด
ใช่
พอปาน
อ่า
อ่ะนี่อ่ะนี่เดี๋ยวแนะนำสิ่งดีๆก่อน เข้าสู่โหมดพระหลักส่วนพระเหมาพระอะไรเดี๋ยวเอาไว้ ถ้าให้หมดเดี๋ยววันหลังไม่มีไม่มีมาเฟี้ยวฟ้าว ฮะ
วัดดอน
นี่อ่ะอันนี้น่าสนใจ อันนี้ครับเขามีมาให้ผมเนี่ย มีมาทั้งแท้และเก๊นะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่อยากจะพูดมากเลย นะครับ
หายากขึ้นทุกวันวัดดอนยานนาวา
สมัยก่อนหาที่ลงไม่ได้
อืม
ผมจะบอกให้ นี่ อันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเล่นเป็นโบสถ์พราหมณ์ เมื่อก่อนเล่นเป็นพระอิ่ม เล่นกันไปไม่รู้ที่ไม่รู้ทาง
อืม
ไม่ หาที่ไม่ได้เพราะเลยไหม
อะไรพี่
ไม่คิดจะหาพูดอะไรมา ถ้าไม่แพงก็ ไม่สนใจจะหาความจริงหรือหาที่กัน จน ผมได้เจอ กับคนที่เขาบอกว่าพี่เนี่ยพี่พี่พระพ่อพระแม่บอก จาโนตบ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ข้างวัดสุทัศน์เลย
อืม
เนี่ยพระกรุงเทพ แต่ก็ไม่สู้คนนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาบอกเนี่ยวัดดอนยานาวา ผมก็พลิกหลัง คือถ้าผมเจอองค์เดียวอ่ะ ผมถอดรหัสไม่ได้ แต่พอผมเจอหลายองค์ เพื่อนๆรู้อะไรไหมครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่ารอยจานเนี่ยมันไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย
อืม
ตัวใหญ่ตัวเล็ก รอยจานไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย เนี่ยที่ทำให้ผมขนลุกถ้าเห็นองค์เดียว ไม่รู้อะไรพอเห็นหลายองค์รู้ป่ะทำไมรอยจานไม่อยู่ที่เดียวกัน
ทำไมพี่
เพราะเขาจานทีละองค์ไงแบงค์
อ๋อ
ทำหุ่นเทียนมาหนึ่งองค์แล้วก็จานทีละองค์
อื
ของเก๊คือ
ม
ไม่จาน
อืม
กับถ้า รอยรอยยันเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เดียวกันหมดนั่นคือเก๊ หลักการเดียวกันกับดูพ่อปู่สุขของหอมอะ ถ้ารอยจานอยู่ที่เดียวกันหมดอันนั้นคือพระมีบล็อก ไม่ได้จานสด ถ้าพระจานสดจานทีละองค์เห็นไหมเหมือนคุณเขียนหนังสือ นะ กระดาษทีละใบอ่ะมันจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกัน
อืม
เฮ้ย เพราะกึ่นวัดดอน แล้วจานทีละองค์ แม่กิ่งเพราะกึ่งวัดดอนทุกวันนี้ไม่เห็นกันแล้วนะ ใช่ป่ะ
ใช่
กิ่งเพราะกึ่งวัดดอนองค์นึงเป็นแสนไม่เห็นกันแล้ว นี่มีพระพิฆเนศวัดดอนยานนาวาให้เราได้ใช้กันวันนี้ ลง YouTube ไป ชัดเจน นะแล้วพอบอกเป็นวัดดอนนี่โอ้โหเหรียญจากเพชรเท่าไหร่อ่ะรุ่นหลังๆนะกิ่งเพราะกึ่นนี่ไม่ได้เห็นกันแล้วนะองค์เป็นแสนแต่ไม่ได้เห็นกันแล้วอ่ะ หมดไปแล้วไม่มีใครเอามาขายกันแล้ว
ปีสองสี่แปดศูนย์เสกโบสถ์พราหมณ์วัดสุทัศน์
นี่ เอาละครับ
ปั้นทีละองค์ทำทีละองค์สุดยอดครับ
เป็นของพ่อกึ่นวัดดอนแต่เขาจะเข้าพิธีเสกพร้อมกันที่วัดสุทัศน์กับอย่างอื่นก็ไม่ได้แปลก แต่อันเนี้ยที่พิเศษคือจานในหุ่นทีละองค์อะ
ราคาครับพี่คมสัน
แอดมินผมไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยเป็นยังไง
อ่า โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
เจ็ดองค์แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย
อืม
คลิปนี้ออกไปนะ
อืม
พระแท้ทรงคุณค่าตกสำรวจได้ยังไงและที่สำคัญคือจานทีละองค์ นี่
ใช่ โอ้โห
พระพิฆเนศวัดดอนยานนาวา วันนี้องค์ละ สามพันแปดร้อย มีให้เจ็ดองค์
องค์ละ สามพันแปดร้อย มีแค่เจ็ดองค์ครับเนื้อเหมือนอินโดจีนเลย
ถูกต้อง
องค์ละ สามพันแปดร้อย พี่มีให้แค่เจ็ดองค์พี่ลิพี่รัตพลปิดหนึ่งพี่ทวีปิดสอง มีแค่เจ็ดองค์
ห้ามเกิน
พี่ช้างป๊อกปิดหนึ่งเป็นหกเหลืออีกหนึ่งองค์ครับองค์สุดท้าย
ผมบอกเลย
สามพันแปดร้อย บาท
เฮ้ยเอาไว้ที่เราองค์หนึ่งดิแบงค์เอ้ย
โอ้โหทันไหมเนี่ย
เนี่ยครับ ของพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวาหลักแสน
ใช่
แต่ตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่ผมให้คุณ สามพันแปดร้อย แต่ต่อไปปีนี้ สามหมื่น ก็ไม่แพง
โอ้โหพี่วีระพี่พีรพันธ์ อ่ะพี่พี่วีระได้นะครับอีกองค์
พี่วีระได้อ้าวนี่ นะครับ
พี่อนิจังปิดอีกหนึ่ง
อึ้งตรงจานทีละองค์ อ้าว โอ้โหเพื่อนๆ ใส่ไข่ปลายังปิดมากี่คน
ทั้งหมดเจ็ดคนพี่พอดี
พอดีไหมหรือเกิน
พอดี
พอดีนะ
ใช่เหรียญพระแก้ว โอ้โห เลี่ยมคลาสสิก
สองสี่เจ็ดห้า
อืม โอ้โหทอง
แล้วดูความสวย
อืม
นี่คือเหรียญพระแก้วมรกตที่คุณสบายใจพิธียิ่งใหญ่อลังการ
ได้วิธียัง
แล้วบอกเลยว่าพระแก้วผมทำไลฟ์ไปหลายครั้งแล้ว นะ เหรียญพระแก้วพิธีนี้พอเปลี่ยนเสกปู่เข็มเสกพอพิงบางประกอบเสกพอจาดพอจงพอคงเสก เป็นงานฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีของกรุงรัตนโกสินทร์
ร้อยครับ อืม
เมืองหลวงเราชื่ออะไร รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์คือเมืองที่เป็นที่อยู่ของพระแก้ว
ใช่ คุณน้องพี่
เหรียญพระแก้วมรกตแล้วสวย
โอ้โหมาแล้วครับเหรียญพระแก้ว ขอบคุณครับ
ผมบอกเลยครับว่าพระแก้วมรกต
อืม
เหรียญนี้มีคนรู้หรือเปล่าว่าสร้างในงานฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างในงานฉลองสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สร้างในงานเดียวกับฉลองรูปปั้นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์บรมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตกิตวิษณุคือเป็นเมือง พระที่สัตประดิษฐานพระแก้วมรกต ที่พระวิษณุเป็นผู้สร้าง
มาเลยครับ
สองนาที
หนึ่งหมื่นบาทมาแล้วครับเปิดแรกขอบคุณพี่ๆและอาจารย์โอ๊ตที่ให้ผมไว้ศึกษาครับคุณน้อง
ครับ นี่ฮะพระแก้วมรกต ถ้านี่คือพระพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เฉพาะประเทศนะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่อ่ะ
มาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับมาหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ มาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้วนะครับ
เหรียญพระแก้วมรกตต่อไปจะเป็นเหรียญที่คุณหาไม่ได้ผมบอกเลย
บล็อกที่ไหนครับ
ยังไม่ได้ส่องข้างล่างมันก็เลี่ยมอันนี้คือเลี่ยมสมัยโบราณจะเลี่ยมฉลุจับขอบแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ
ไม่มี
เลี่ยมกลมๆเลยเพราะฉลุยาก
ทำยาก
นี่คืองานโบราณ
มาสองหมื่นที่พี่อัศดากรนะครับ
เหรียญสวยมากนะ เนี่ยอยากให้ดูครับ พร้อมเลี่ยมทอง
อือหือ
เหรียญเปล่าๆตอนนี้ก็สองหมื่นกว่า
ใช่
เขารู้แล้วครับ ว่าพระแก้วมรกตคือถ้าใครได้บูชา จะครอบครัวจะเกิดความอุดมสมบูรณ์
พิธีใหญ่ไม่แพ้ยี่ห้าศตวรรษ
และที่สำคัญคือเป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ นี่ที่พระเจ้าอยู่หัวทุกองค์ต้องไปเปลี่ยนเครื่องทรงทุกฤดูอ่ะ
ใช่
และที่สำคัญคือ เขาบอกว่าคนลาวบอกประเทศไทยอ่ะเจริญรุ่งเรืองกว่าเขาได้เพราะมีพระแก้วมรกต
อ๋อ ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นนะครับ
โอ้ครับเอาแล้วครับพระแก้วมรกตแล้วเหรียญเนี้ย สวยแบบ
มาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
จมูกโด่งสภาพเต็มร้อย
ที่พี่ภาสกร
จมูกโด่งเต็มร้อย สวัสดีครับพี่อุ๋ยพันท้าย
ปิดแล้วนะครับ
พระแก้วมีการทำมากกว่าหนึ่งครั้งนะแต่ถ้าครั้งแรกอ่ะต้องคมแบบนี้เลย
ใช่ ปิดที่พี่ภาสกรนะครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ดูรอยต่อยัน ดูผิวอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพี่ภาสกรเก็บแบบนี้เขาเรียกฉลาดเก็บครับผมบอกเลย ฉลาดเก็บ ซึ่งพระแก้วมรกตเหรียญปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย วาระสำคัญคือฉลองครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีกรุงรัตนโกสินทร์เจนีวาเพาะช่างห้างเตียนเซ้ง
กว่าจะนิมนต์พายุนั้นมาได้แต่ละองค์ลำบากสุดยอดเหรียญพระพุทธ
อ้าว
ดูเพจนี้ครบทุกลุกชาเพิ่มความรู้ดีครบทุกมุมเปิดหมดไม่มีหมก
ป่องนี้
กล่องนี้เท่าไหร่
ต้องแพง
เท่าไหร่พี่
เอาสักสามหมื่นห้าแล้วกันผมว่ามีรายการเดียวในประเทศไทยนะที่เห็นแค่กล่องแล้วมีคนกล้าใส่ราคา
ใช่ ปิดสามหมื่นห้า คุณอาทวี
พี่ทวีครับ ผมนึกแล้วพระต้องดึงดูดกันไป
โอ้โห จ้าทำไมมา
ปวนบางจากมาคำรอบ
อืม โอ้โห
พระชัยปู่บุญพร้อมเลี่ยมทอง
อืม
กีบบัวปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สามหมื่นห้านี่พอหรือยัง สามองค์นี้พอยังพี่ที่บอกว่า เกินตั้งแต่องค์แรกแล้ว เจ้าของพระนั่งดูเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าผมอะนำพระ ที่ได้ มาเอากำไรนิดเดียวเพื่อให้คนที่ได้ดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ยสามารถเข้าถึงพระเครื่องได้ แล้วได้เห็นพระยอดนิยมจริงๆ พอเห็นก็จะมีภาพจำ เนื้อเหมือนอะไร ก็เนื้อเหมือนเนื้อเหมือนพระสมเด็จโตไง
อือหือ
พี่ทวี ขอโอเคโอเคขอบคุณครับพี่สุริยนต์
ปลูกอ้นเกินแล้วขอดู วี อาร์ เอาได้ดิ
วี วี อาร์ มาแน่นอน
โอ้
นะครับ พี่ๆสบายใจครับเพราะว่า รักทุกคน
อืม แทงยูโอเคโอเค
ยุติธรรมแน่นอน แต่ขอดูก็ต้องให้ดูเกิดถ้าขอดูแล้วไม่ตรงอ่ะ
ใช่ใช่
นั่นสูญเสียความชอบธรรมนะ
ใช่
อ่าไม่ต้องห่วงรักทุกท่านครับ
ยอดอ่ะพี่ธรรมนูญกดโอเคให้แล้วครับ
เพราะเงิน นี่วัดโคกสมานคุณ
อ่าโอ้โห
เพราะเงินในหอมนะไปออกให้ที่ใต้นู่น
อืม
นี่พิจิตร นี่พิจิตรชินเงิน พอเต๋ ปู่ใจวัดเสด็จ
อืมโอ้โห
ประจำวัน
สุด
ปู่ใจได้ไงโอ้ปู่ใจได้ไงผมอยากจะบอกว่าเนี่ยหลังยันธรรมจักรหรืออริยสัจเนี่ย
อืม
เห็นไหมอะคืออริยสัจ
ใช่
ทุสนิมะ อ้าว
คุ้มสุดๆ
ถ้าไม่คุ้มอ่ะ จะมีรายการที่ไม่เห็นพระเห็นแต่กล่องแล้วคนปิดกันเหรอครับ
ใช่
นี่คือมาตรฐานของเพจสันขวานก็การที่ผมปล่อยพระ ราคาเนี้ย ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เก็บพระแท้ไม่ได้เอาเงินโยนทิ้งน้ำเก็บพระยอดนิยม
คุ้มสุดๆพี่ภาสกรบอก
นะเก็บพระยอดนิยมไว้เนี่ยครับ
มีอีกไหมครับ
เป็นมรดกลูกหลานได้